ตั้งค่าเครื่องอย่างละเอียดในหัวข้อนี้นะครับ เราจะอยู่กับการตั้งค่าเครื่องที่เหมาะสมกับการใช้งาน จะอธิบายให้ละเอียดเลย แต่ว่าไม่ได้อธิบายทุกหัวข้อ ผมจะอธิบายเฉพาะที่เราจะต้องใช้งานนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมาก แล้วก็คลิปนี้ผมจะรวมหลายหัวข้ออยู่ในนี้เลย แล้วก็จะมีคลิปแยกบางอันที่จะเป็นเจาะลึกเรื่องของการเซตออนไลน์ การตั้งค่าแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าจะต้องอธิบายกันค่อนข้างเยอะหน่อย ก็เลยจะแยกคลิปไว้ให้ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ก็อยู่กันที่หน้าต่างนี้นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ผมปิดปิดการเข้ารหัสหน้าจอไปแล้ว จริงๆมันเปิดนะ อันนี้ผมปิดไปนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องพิมพ์รหัสผ่านทุกครั้ง เอาไว้สำหรับความสะดวกแค่นั้นเอง แต่ว่าจริงๆแล้ว ตัวนี้ใครจะปิดหรือเปิดก็ได้นะครับ ถ้าเปิดไว้ก็ปลอดภัยหน่อย กันคนมาเล่นเครื่องเราโดยที่ไม่มีรหัสผ่านแล้วเข้าไปเล่นได้ โอเค ก็ กลับมาที่หน้าแรก ข้างบนนี้เรียกเป็นเมนูด้านบนนะครับ แล้วก็เมนูทางซ้าย อันนี้จะเรียกเมนูทางซ้าย นะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายกันนิดนึงว่า หน้าแรกของเราที่เป็นรูปกล้องอันนี้ครับ ดูภาพสดนะครับ ก็จริงๆแล้ว เราสามารถ control ตัวกล้องได้จากการ config กล้อง กล้องอนาล็อกก็สามารถเข้าไป config ได้นะครับ แต่ว่าการจะเข้าไปแบบนี้ได้เนี่ย คือคุณจะต้องเป็นกล้องยี่ห้อเดียวกันกับเครื่องนะครับ ซึ่งกล้องส่วนใหญ่สมัยนี้เนี่ยสามารถเข้ากันได้เกือบหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันก็คือกด จอใหญ่ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ง่ายๆเลยคือกด ปุ่มนี้ คือตัวควบคุม พี ที แซด เขาใช้การควบคุม พี ที แซด เนี่ยเข้ามาช่วย สำหรับการเข้าเมนูของตัวกล้อง หรือว่าเรียกว่าหัวกล้องนะครับ ก็พอเปิดจอใหญ่ขึ้นมาเสร็จแล้วก็เข้าที่ พี ที แซด แล้วก็กดที่ตัวนี้ คำว่าม่านตาบวกนะครับ นี่นะครับ ทางขวามือนี้นะ ตัวนี้เราจะต้องเรียกเมนูมันขึ้นมาก่อน โดยตัวนี้ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะสังเกตเห็นเป็นเมนเมนูขึ้นมาให้ วิธีการ control ของเขาคือใช้ลูกศรขึ้นลง ก็สามารถเข้าไป control ได้ เข้าไปตั้งค่าต่างๆได้ ส่วนตั้งค่าในตัวกล้องอะไรพวกนี้เนี่ย ก็แนะนำว่าหัวข้อนี้ต้องต้องเชี่ยวชาญเรื่องกล้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าต้องปรับยังไงกล้องถึงจะได้ออกมาที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ตรงกับการใช้งานมากที่สุด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเรามีการปรับการตั้งค่าแล้วต้อง save นะครับ ถ้าไม่ save ก็ไม่จำนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวผม นี่นะครับ ขึ้นลงแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน เวลาที่เราจะเข้าหัวข้อให้ดูสักอันหนึ่งอะเวลาที่เราจะเข้าหัวข้อนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูตอนนี้เราอยู่หัวข้อ lighting setting มีลูกศรแบบนี้ เป็นลูกศร enter ก็เวลาเราจะเข้าหัวข้อนี้ได้สำหรับ HIKVISION เนี่ยกดที่เมนูนี้อีกทีหนึ่ง กดที่ม่านตาบวกอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะพาเราเข้าไปต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็ปรับถ้ามีลูกศรแบบนี้ซ้ายขวาก็คือเราจะใช้เป็นลูกศรซ้ายขวาเอา นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีการปรับค่าเมื่อไหร่ก็ต้องเซฟนะ โอเค อันนี้ผมยังไม่ปรับนะครับ ก็แค่ให้เข้ามาดูเฉยๆ ผมจะออกแบบไม่เซฟ จริงๆต้องออกแบบเซฟนะ ถ้าปรับค่าแล้วนะครับ อันนี้ผมจะออกแบบไม่เซฟก่อน ก็เหมือนเดิมการ enter คือการกดม่านตาบวก โอเค อันนี้ก็ออกแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปดูหัวข้อ setting หรือว่าเมนูด้านบนเนี่ยที่เขียนว่ากำหนดค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ อันนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับระบบทุกอย่างเลยที่เราจะตั้งค่าได้ของในเครื่องนะครับ ตัว นี้ให้ดูอันนี้ก่อนเลย คือโหมดพื้นฐาน ถ้าผมกดเข้าไปที่โหมดพื้นฐานเนี่ย เมนูมันจะมีนิดเดียว มันจะไม่ให้เราเซตอะไรได้เยอะมาก นะครับ ก็สำหรับ คนที่ต้องการเซต ง่ายๆอะไรแบบนี้ไม่อยากจะเจอหลายเมนูให้มัน แบบเยอะๆแล้วสับสน ก็ใช้เป็นโหมดพื้นฐาน แต่ในที่นี้เดี๋ยวเราจะอยู่ในโหมดผู้เชี่ยวชาญกันนะครับ ก็เป็น Expert ไป มาดูกันเลยนะครับ เข้ามาอันแรกเลยข้อมูลทั่วไป อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวผมไล่เมนูเลยเนาะ ก็ภาษาก็คือปรับภาษาโซนเวลาก็ จี เอ็ม ที บวกเจ็ดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รูปแบบวันที่วันเดือนปี เวลาปัจจุบันอะไรพวกนี้ก็ตามนี้เลย พวกนี้ปรับตั้งได้นะครับ ลองเล่นดูได้ ปรับตั้งนะครับ แล้วก็อ่ะอันนี้มีความสำคัญนะครับ เครื่องสมัยใหม่เนี่ยสามารถแสดงผลเป็น Full เอช ดี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยได้ รวมถึงบางครั้งได้ถึง โฟร์ เค นะครับ ตัวนี้ก็ต้องให้แมทกับหน้าจอของเราด้วย ถ้าเราปรับความละเอียดเกินหน้าจอของเราเนี่ย จอรับไม่ได้เมื่อไหร่ก็คือภาพล้ม ถ้าภาพล้มภาษาช่างก็คือซวยแล้ว ต้องไปหาจอที่มันมีความละเอียดสูงกว่าจอตัวที่ใช้ ถึงจะแสดงผลออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะปรับตัวนี้ต้องมั่นใจนะครับว่าจอเราสามารถรองรับได้นะครับ ถ้ารองรับไม่ได้แล้วเราไปเผลอกดตกลงเข้าไปเนี่ยก็ต้องอย่างที่บอกครับซวยแล้ว อย่างที่บอกเลยคือต้องไปหาจอที่มีความละเอียดสูงกว่ามาใส่เข้าแทนให้แล้วก็ปรับค่ากลับนะครับ ต่อมาก็เป็นความเร็วเมาส์นะครับ ความเร็วเมาส์ก็ standard เลย ก็ปรับหรือไม่ปรับก็ได้ผมไว้ standard ก็ง่ายดี นะครับ แล้วก็ปลดล็อกรหัสผ่านตัวนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ก็คืออันนี้ผมปิดไว้ก็คือเข้าหน้าจอได้โดยไม่ต้องใส่รหัสแอดมินนะครับ แล้วก็ ตัวช่วยดำเนินการก็คือ wizard ตอนที่เหมือนกับเปิดเครื่องแล้วมันจะมีมาให้เราตั้งค่าก่อนนะครับ อันนี้ก็ปิดไว้ได้เลย เวลาตั้งค่าอะไรพวกนี้เสร็จแล้วกดปรับปรุงด้วยนะครับ เพื่อมันจะได้จำค่านะครับ หัวข้อถัดไปการตั้งค่าอื่นๆนะครับ อันนี้ การตั้งค่าอื่นๆ ก็ชื่อเครื่อง เวลาที่มันจะไปแสดงผลในวง network อะไรพวกนี้นะครับ หมายเลขอุปกรณ์เหมือนกัน แสดงผล network บันทึกหน้าจอ ห้า นาที เมนู output ก็เป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ก็ตามนี้ได้เลย ของเราเป็นระบบ PAL นะครับ เราไปดูหัวข้อถัดไปครับ เมนูทางซ้ายที่เขียนว่าดูภาพสด อันนี้มีความสำคัญอยู่เหมือนกัน มันจะมีเรื่องของจอจอแสดงผลภาพเป็น วี จี เอ กับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ใครที่ปรับจอแล้วเพี้ยนๆ หลอนๆ ไม่ขึ้น หรือว่าจอหลักจอรองอะไรพวกนี้ก็มาดูในหัวข้อนี้นะครับ แล้วก็เสียง ถ้าเปิดเสียงตัวนี้ ถ้ากล้องมีเสียงแล้วก็จอมีลำโพง จอก็จะดัง จอภาพก็จะมีเสียงจากลำโพงดังออกมาให้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็ default ของหน้าจอเรานะครับ ให้เป็นตารางแบบไหนก็ แล้วแต่สะดวกเลย อันนี้ครับ ที่ที่มีความสำคัญที่บอกนะครับ อันนี้คือการแสดงผลที่หน้านี้ หน้าดูภาพสดนะครับ เดี๋ยวทำจอเล็กก่อน ดับเบิลคลิกเป็นจอเล็กนะ ตัวนี้ตอนนี้เราแสดงผลแบบสังเกตมุมขวาล่างเนี้ย คาเมล่าหนึ่ง คาเมล่าสอง คาเมล่าสาม คาเมล่าสี่เนาะ เอ่อ จริงๆมันสามารถสลับได้จากตรงนี้นะครับ ดูภาพสดแล้วก็ดู มันสลับได้โดยที่เราลบออกทั้งหมดก่อน แล้วก็มาเรียงเอาเอง ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเอาจอ จอหนึ่งเนี่ยสลับกับจอสี่ เอ หนึ่ง กับ เอ สี่ จะสลับกัน ผมก็ เลื่อนเลย ก็คือลบภาพออกไปก่อน แล้วก็ดับเบิลคลิก เอ สี่ เข้าไปตรง จากด้านซ้าย ดับเบิลคลิกปุ๊บ มันจะไปเด้งไปด้านขวานะครับ แล้วก็ เอาเมาส์ไปไฮไลท์ว่าจอนี้ต้องการจะเป็นเบอร์ เบอร์อะไร เบอร์สอง อันนี้เป็นเบอร์สาม อันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง โอเค แล้วกดปรับปรุง เดี๋ยวสังเกตนะครับว่า เอ หนึ่ง เนี่ย คือช่องหนึ่งของเรา เดี๋ยวไปดูที่การแสดงผลมัน เห็นไหมครับ คาเมล่าหนึ่งจะมาอยู่มุมจอที่เป็นมุมขวาล่างแล้ว อันนี้คือการสลับการแสดงผลนะครับ โอเค ก็ มีอีกวิธีหนึ่ง บางครั้งเนี่ยเราจะไปเจอกรณีที่เรียงผิด สลับกันมั่วไปหมดเลย ก็ลบออกให้หมด แล้วก็นี่ปุ่มนี้ ถ้าเรากดปุ่มนี้คือมันจะเรียงภาพ ตั้งแต่เบอร์หนึ่งแล้วก็เรียงมาให้เราอัตโนมัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็เรียงให้อัตโนมัติเลย ถ้าเครื่องเป็น สิบหก มันก็จะเรียงหนึ่งถึงสิบหก ให้เลยนะครับ เดี๋ยวกดตัวนี้ดูนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ผมใช้เป็นแบบนี้นะ ผมก็กดปรับปรุงไปเลย ก็หัวข้อนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ช่องทางพิเศษ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกที่เป็นสาย Coaxial มันจะมาสัมพันธ์กันกับตัวนี้นะครับ ก็ลองเล่นดูสำหรับที่เป็นแสดงผลออกสาย Coaxial แล้วก็แสดงผล วี จี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ Coaxial อะไรพวกนี้ลองมาเล่นตรงนี้ดู โอเค ก็จบตรงนี้ไป ชื่อผู้ใช้ต่อไปนะครับ หัวข้อเมนูทางซ้ายที่เป็นชื่อผู้ใช้ อันนี้ก็มีชื่อผู้ใช้อยู่อันนึงอยู่แล้ว ยังไงทุกคนต้องมีแอดมินนะครับ มีอยู่แล้วหนึ่งคน ถ้าอยากจะเพิ่มเป็น user อื่นขึ้นมาก็กดเพิ่มได้เลย แล้วก็ใส่รหัสผ่านผู้ดูแล อันนี้มันค่อนข้างละเอียดละ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็สามารถเพิ่มผู้ใช้ได้หลายหลายคนนะครับ แล้วก็กำหนดสิทธิ์ได้ด้วย โอเค ก็ต่อไป อ่า อันนี้เป็นตัวหลักที่เราจะต้องเจอกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องของการปรับการใช้งานตัว ไอ พี address ตัว ไอ พี address เนี่ยเราสามารถเขาเรียกว่าเป็นเป็น manual หรือว่าเป็น ดี เอช ซี พี ที่เป็น auto ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ก็เป็น auto ไปเลย ก็ง่ายดีนะครับ เขาก็รับ ไอ พี อัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะพูดละเอียดอีกทีนึงในเรื่องของการเซตออนไลน์นะครับ ก็หน้านี้เราสามารถปรับได้นะ ก็คือนี่ปิด auto ออก แล้วก็ใส่ตัวเลขที่ต้องการลงไปได้ ได้ทั้ง ไอ พี แล้วก็ได้ทั้ง ดี เอ็น เอส นะครับ ก็เดี๋ยวไว้แบบนี้ก่อน auto ไว้ก่อน โอเค แล้วก็ที่เราจะใช้งานกันบ่อยๆ อีกอันนึงก็คืออันนี้เมนูทางซ้าย เข้าถึงแพลตฟอร์ม ก็หน้านี้ก็เป็นตัว Hik Connect เอาไว้ดูออนไลน์นะครับ โปรโตคอลที่เป็น พี ทู พี Cloud ก็ตอนนี้เปิดจากการใช้งานอยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นขึ้น status นี้ก็ใช้ได้ละ เอาโทรศัพท์มือถือเรามาสแกน คิว อาร์ Code ก็จะดูได้ละ หัวข้อถัดมาอีเมลนี้ไม่ไม่ได้ใช้เนาะ โอเค กล้อง อันนี้รุ่นนี้ เครื่องของผมรุ่นนี้เนี่ยมีกล้องอนาล็อกได้ สี่ ตัว แล้วก็บวก หนึ่ง ไอ พี ก็หมายความว่าเครื่องนี้ผมรองรับกล้องสูงสุดได้ สี่บวกหนึ่ง สี่ ตัวที่เป็นอนาล็อกบวก หนึ่ง ที่เป็น ไอ พี นะครับ เอ่อ หรือจะปรับให้เครื่องนี้เป็น ไอ พี ทั้งหมดเลยก็ได้ เราก็ต้องมาปรับตรงนี้เอา ก็ปรับเล่นได้นะครับ ตรงนี้ถ้าอยากจะแปลงเครื่องบันทึกอนาล็อกให้เป็น ไอ พี ก็มาแปลงตรงนี้ได้ โอเค อันนี้ไม่ได้เซฟนะ ก็หัวข้อถัดไป ก็จะอยู่ในเรื่องของกล้อง ไอ พี ที่เราสามารถ add เพิ่มขึ้นได้ ก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึง โอเค หัวข้อนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ คือเอาไว้แสดงแสดงผลพวกนี้ครับ หัวข้อนี้แสดงวันที่กับไม่แสดงวันที่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เฟิร์มแวร์ของเครื่องนี้เป็นเฟิร์มแวร์ที่ใหม่ละ ก็จะเป็นในลักษณะของวันเดือนปีมาให้เราแล้ว เอ่ออาจจะต้องดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าสำหรับเครื่องใครที่เป็นเครื่องเก่าเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นวันเดือนปีนะครับ ก็ปรับให้เป็นวันเดือนปี แล้วก็ตัวอื่นก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วก็กดปรับปรุงก่อนเลย ตัว วันที่ก็จะเป็นวันเดือนปีตามที่เรากำหนดนะครับ แนะนำให้เป็นวันเดือนปีเนาะ เพราะว่าเราถนัดแบบนี้กัน คนไทยเราถนัดแบบนี้เนาะ ตัวต่อไปก็อีกอันนึงก็ปรับแต่งภาพ อันนี้ก็แล้วแต่เลย ความสว่าง ความมืดอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ปรับนะครับ นอกจากว่ามีปัญหาว่ามืดเกินไปอะไรเงี้ยก็มาปรับนิดๆหน่อยๆได้นะครับ แล้วก็ อีกอันนึง โอเค อันนี้ตัวกล้องเป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับ เป็นกล้องไฮบริดที่ ที่สามารถ ทำเรื่องของ Smart Light ก็คือเรื่องของการเปล่งแสงตอนมีคนเดินกลางคืนภาพสีอะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถมาปรับจากตรงนี้ได้เหมือนกัน เอ่อ ต้องปรับควบคู่กันกับตัว ที่หัวข้อหัวข้อไอ้รูปนี้ครับ ไอ้รูปควบคุม พี ที แซด นี่ด้วยนะครับ ถ้าปรับจากตรงนี้ไม่ได้เนาะ ก็ไปปรับที่รูป พี ที แซด ควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะครับตัวนี้ อ่าโอเค แล้วก็ เดี๋ยวหัวข้อถัดไปก็คือปกปิด ปกปิดพื้นที่ส่วนตัว อันนี้ก็คือสมมุติว่าผมบอกว่าผมอยากจะบังเนี่ย มีความเป็นส่วนตัวตรงเนี้ย ผมอยากจะบังไม่ให้เห็นตรงนี้สำหรับในในลูกค้าบางคนที่มีปัญหาว่าอ๋อมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวไม่อยากให้ให้เห็นนะครับ ก็เปิดการใช้งานแล้วก็ปรับได้เหมือนกัน เอ่อเลือกพื้นที่ที่หนึ่งเนาะแล้วก็ ปรับปรุงก่อน โอเคเนี่ย เลือกพื้นที่ที่หนึ่งแล้วก็เนี่ยกรอบสีเหลืองนะครับกดกดปรับปรุงเราก็จะได้แถบดำๆมาแทน นั่นหมายความว่าเราจะมองไม่เห็น ตัวตรงนี้ละนะครับ ได้ถึงสี่พื้นที่เนาะ บังนาฬิกาไว้ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เราสามารถ ลากปรับได้อีกทีหนึ่งด้วย ไว้เรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับ คัดลอกได้ด้วยแม่ดีจริงๆ คัดลอกไปกล้องอื่นก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมยกเลิกก่อนครับ ล้าง แล้วก็กดปรับปรุง ไอ้ตรงแถบดำๆก็จะหายไป นะครับ ต่อไปหัวข้อเหตุการณ์ เหตุการณ์ก็คือพวกแจ้งเตือนต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดให้อีกทีนึง เพราะว่าผมอยากจะทำแยก เพราะบางคนช่างเซตเครื่องไว้ให้แล้ว แต่ว่าแค่จะปรับเรื่องของการแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้อีกหัวข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็มี จับใบหน้าอะไรพวกนี้ด้วย โอเค ก็มีค้างไว้ สอง อันนะครับ ก็คือเรื่องของตัวการแจ้งเตือนกับเรื่องของการเซตออนไลน์นะครับ เดี๋ยวค้างไว้ สอง อัน ต่ออีกคลิปหนึ่ง ก็หัวข้อถัดมาครับ เรื่องของการบันทึกนะครับ สามารถตั้งเครื่องให้บันทึกต่อเนื่อง บันทึกต่อเนื่องคือบันทึกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภาพนิ่งๆก็บันทึกนะครับ อันนี้ default ของเครื่องจะเป็นแบบบันทึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิธีสังเกตก็คือแถบสีฟ้าเขาจะเขียนว่าบันทึกต่อเนื่อง ตอนนี้เราเป็นบันทึกต่อเนื่องอยู่นะครับ เกิดจะมีบางวันที่อาจจะแบบว่าอยากจะบันทึกเฉพาะตอนที่มีการเคลื่อนไหวก็ต้องต้องแก้ไขนะครับ แล้วก็มากดที่เหตุการณ์ แล้วก็เห็นไหม พอกดที่เหตุการณ์ปุ๊บมันเป็นรูปดินสอ เราก็สามารถแก้ได้เนาะ ลากเลย ผมยกตัวอย่างว่าวันอาทิตย์ผมจะให้บันทึกเฉพาะที่เป็นการเคลื่อนไหวแล้วค่อยบันทึกก็แก้แบบนี้ได้นะครับ ก็กดปรับปรุงก็จะเป็นค้างไว้แบบนี้ให้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกเหตุการณ์ที่เดี๋ยวผมไล่ก่อน ไล่ตั้งแต่อันแรกก่อน บันทึกเสียงอันนี้ ถ้ากล้องมีไมค์ต้องเปิดนะครับ ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวตอนบันทึกเขาไม่มีเสียงให้ แล้วก็ถัดมาก็คือบันทึกก่อนห้า แล้วก็บันทึกก่อนหลัง โอเค ก็คือเขาจะเวลาที่บันทึกเขาจะเริ่มเริ่มให้ก่อน เวลาตอนที่มีการเคลื่อนไหวเขาจะเริ่มบันทึกให้ก่อน ห้า วิเลยนะครับ แล้วก็หลังบันทึก สามสิบ วิก็ตามนี้เลย stream คู่ อันนี้ก็ เขาจะบันทึกทั้งสอง stream ให้เป็นตามเขาไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็อันนี้มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีการปรับตัวนี้เนี่ย สมมุติว่าผมปรับบันทึกเสียงไว้เนี่ยครับ กดตกลงเสร็จแล้วนะครับ เรียงกล้องเลยนะครับ ของแต่ละตัว มันแยกกันนะ เราต้องเรียงทำทุกตัวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว คิดว่าทำแค่ตัวเดียวแล้วเหมือนกันหมดไม่ใช่นะ เรียงทำทีละตัวเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปหัวข้อถัดไป โอเค หัวข้อนี้มีความสำคัญค่อนข้างมาก นะครับ เรื่องเรื่องของการบันทึกแบบไหน บันทึกในที่นี้คือเรื่องของการบันทึกแบบรายละเอียดยังไง bitrate อะไรพวกนี้อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ให้ดูตั้งแต่ด้านบนเหมือนกัน ก็คือแยกแต่ละกล้องเลยนะครับ บันทึกแต่ละกล้องไม่เหมือนกันเลย ก็ให้เลือกเบอร์กล้องให้ถูกนะครับ เลือกเบอร์กล้องว่าเราจะตั้งกล้องไหนบ้างนะครับ แต่ถ้ากล้องรุ่นเดียวกันก็เดี๋ยวเรากดคัดลอกได้ เริ่มจากกล้องหนึ่งเพราะผมมีกล้องตัวเดียวอยู่แล้วก็ต้องเริ่มจากกล้องหนึ่งนะครับ ถ้ากล้องเรามีไมค์ชนิด stream ให้เลือกแบบวิดีโอและเสียงนะครับ ถ้าเลือกอันแรกไว้จะมีแต่ภาพนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ทางช่องนั้นด้านขวาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ ก็คือเขาแยกให้เราเลย ได้ทั้งที่เป็นต่อเนื่องแล้วก็ที่เป็นเหตุการณ์ อันนี้ก็ผมจะเน้นเป็นทางต่อเนื่องก่อนนะครับ เพราะว่าตามปกติแล้วจะเน้นจะบันทึกแบบต่อเนื่องกัน ก็ เสียงก็เป็นอัตโนมัติไปเลย ความละเอียดครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยของผมสุดละเอียดได้สุดตรง หนึ่งพันแปดสิบ พี เพราะฉะนั้นหมายความว่ากล้องตัวนี้ผมเป็นกล้อง สอง ล้านนะครับ แล้วก็เครื่องบันทึกก็เป็นเครื่องบันทึกแบบ สอง ล้าน ก็เลยได้ที่ สอง ล้านพิกเซล หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือใครอยากจะตั้งให้มันบันทึกน้อยลงก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำก็ซื้อมาเป็น Full เอช ดี ก็ตั้งให้เป็น Full เอช ดี ไปเลย โอเค แล้วก็ชนิด bitrate คงที่กับแปรผันนะครับ ก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นแปรผัน เอ้ยขอโทษอ่านผิด ตัวแปรนะครับ ตัวแปรก็คือมันแปรผันตาม ตาม ตามการเคลื่อนไหวของกล้องที่มันจับได้นะครับ คือถ้า แบบเนี้ย กล้องมีการเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็จะเร่ง เร่ง bitrate ขึ้นมาให้ อัตโนมัตินะครับ ถามว่ามันมีความจำเป็นไหมก็ตัวนี้ถ้าเราเปิดแบบหัวข้อตัวแปรไว้ มันจะทำให้ประหยัดพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ขึ้นได้อีกประมาณสัก สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ ก็เปิดเป็นตัวแปรไว้ก็ดีนะครับ หรือถ้าใครไม่สบายใจอยากจะให้มันชัดตลอดเวลาเลยก็เป็นคงที่นะครับ แต่ก็ก็จะเปลืองฮาร์ดดิสก์นิดนึง คุณภาพวิดีโอก็เอาไว้กลางก็ได้นะครับ แล้วก็ ภาพ โอ้ยขอโทษ ภาพต่อวินาทีก็ frame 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 rate per sec นะครับสำหรับกล้องอนาล็อก สองล้าน ก็แนะนำที่ สิบห้า frame rate ก็เพียงพอแล้วนะครับ หรือถ้าใครอยากจะ ให้มันประหยัดพื้นที่ฮาร์ดดิสก์อีกก็ลดลงตาม นี้ได้เลย แต่ว่าแนะนำเป็น สิบห้า นะครับ เอ่อไม่ต้องเกิน สิบห้า ก็ได้นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าแนะนำเป็น สิบห้า เอ่อ โหมด bitrate สูงสุดก็ทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็ bitrate สูงสุด ตอนนี้ default มาคือเครื่องเนี่ยมัน detect ได้ว่ากล้องเป็นกล้อง สอง ล้านนะครับ เขาก็ default มาให้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ จริงๆ ถ้าอยากได้ชัดๆ ก็ สองศูนย์สี่แปด ก็จะชัดขึ้น แต่ว่าต้องแลกมากับการกินฮาร์ดดิสก์ กินพื้นที่จัดเก็บมากขึ้น ปกติผมจะตั้งอยู่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ก็ก็พอใช้ได้ละ แต่ถ้าใครแบบอยากเออชัดๆหน่อยก็ตามนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด ปรับปรุง โอเค อันนี้ก็ถ้าเออจริงๆแล้วผมไม่ได้ปรับอะไรเลยเนาะ การเข้ารหัสนะครับ การเข้ารหัสก็เป็น H จุดสองหกห้า หรือถ้าใครอยากจะให้ประหยัดพื้นที่ขึ้นไปอีกก็เป็น H จุดสองหกห้า บวก H จุดสองหกห้า plus นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ตั้งได้เฉพาะที่เป็น เป็นกล้องของเขานะครับ ถ้าเป็นกล้องยี่ห้ออื่นก็ไม่ได้นะ พอตั้งตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรามีกล้องหลายๆตัวเนี่ย เรา ก็ต้องไปปรับทุกตัวนะครับ เห็นไหมกล้อง กล้องช่องอย่างช่องสองเนี่ย ผมว่างอยู่ เขายังไม่ได้ detect มาให้ เห็นไหม ก็จะเป็น หนึ่งพันยี่สิบ เอ่อ ก็จะเป็น สองศูนย์สี่แปด มาให้ แต่ถ้าเสียบกล้องเข้าไปที่เป็นยี่ห้อเดียวกันนะ มันก็จะ detect ให้ของ HIKVISION นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเลย จะเปิดหรือเปล่าก็ลองดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องตั้งทุกตัวนะครับ ถึงเราจะ Copy แล้วนะครับ ถึงเราจะคัดลอกแล้ว เอ่อ เราก็ต้องเข้าไปไล่เช็คทุกตัวนะครับ โอเค เรามาดูอีกอันนึง ก็คือฝั่งที่เป็นอันนี้เป็น stream หลัก เราดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เป็น stream ย่อย stream ย่อยก็ตามนี้ได้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้เน้นอะไรมาก stream ย่อยก็คือเอาไว้เรียกดูภาพความคมชัดน้อย เรียกดูผ่านมือถืออะไรเงี้ย ก็ใช้ stream ย่อยได้นะครับ ก็ตั้งตามนี้ได้เลย ความละเอียดก็เป็นแค่ ดี วัน เอ่อ ขอโทษ ดับเบิลยู ดี วัน ก็พอแล้ว แล้วก็เป็นตัวแปรคุณภาพกลาง ภาพต่อวิดีโอก็จริงๆสัก สิบสอง ก็กำลังดี สิบ ก็ได้นะครับ สิบ ก็ได้ แล้วก็ bitrate ก็ตามนี้อยู่แล้ว เอ่อ ตรงนี้ครับ bitrate เนี่ย ห้าหนึ่งสอง ถ้าเน็ตของใครช้าหรือไม่ก็บางครั้งก็เจอเรื่องของมันกระตุกนะครับ กระตุกก็อาจจะภาพกระตุกก็อาจจะลด bitrate ตัวนี้ลงก็จะช่วยได้นะครับ อาจจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือว่า สองร้อยห้าสิบหก ก็ได้นะครับ แต่ว่าความคมชัดของภาพก็จะลดลงตอนที่เราเรียกดูผ่านมือถือนะครับ อันเนี้ยมันจะมันจะมีผลตอนที่เป็นจอใหญ่นะครับ จอเล็กเราอาจจะมองไม่เห็น ก็แนะนำว่าสัก สองร้อยห้าสิบหก ก็กำลังดีนะครับ หรือถ้าใครเน็ตเร็วไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว ดูยังไงก็ลื่นอยู่แล้วก็ ห้าหนึ่งสอง ก็ได้นะครับ สำหรับตัวที่ คนที่ดูแล้วไม่ลื่นนะนะ ก็มาปรับตัวนี้นะครับ โอเค ก็เราจบไปในหัวข้อของการตั้งค่ากล้องที่เป็นอ่ะตัวตัวพารามิเตอร์ไปแล้ว เดี๋ยวไปต่อ พื้นที่จัดเก็บ อันนี้ก็เป็นการ format hard disk นะครับ การเช็คตัว hard disk ว่าทำงานปกติไหม อันนี้ก็ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ ใช้จริงได้ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตอนนี้พื้นที่ว่าง ตอนนี้ผมเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งติดตั้งเข้าไปนะครับ มันก็พื้นที่ว่างยัง ยังว่างอยู่อีกเยอะ แต่ถ้ามันเปิดใช้งานไปจนเต็มแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะลดลงจนเหลือศูนย์ ถ้าเหลือศูนย์นี่คือถูกต้องนะครับ แปลว่าฮาร์ดดิสก์เราถูกเขียนไปจนเต็มแล้ว แล้วมันก็จะเขียนวน สำหรับคนที่ต้องการจะ format นะครับ ก็ติ๊กถูก แล้วก็ format เอ่อ ตรงนี้เสริมให้นิดนึง format คือถ้าคุณกดตัวนี้ข้อมูลที่คุณบันทึกมาทุกอย่างจะหายหมดนะครับ แต่บางครั้งทำไมเราถึงต้องมา format บางครั้งก็คือเราจะเจอเรื่องของเราไม่แน่ใจว่าฮาร์ดดิสก์อ่ะมันเสียจริงหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยเราจะเจอการแบบว่า format แล้วก็หายอะไรแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้จะเจอตอนที่ใช้งานมานานๆแล้ว ช่างก็จะมา เอ่อลองเปลี่ยนอะแดปเตอร์เปลี่ยนเครื่อง แล้วก็สุดท้ายก็มาลอง format ฮาร์ดดิสก์ดูว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหมอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ format หรอกถ้าไม่มีปัญหานะครับ โอเค โหมดจัดเก็บอันนี้ก็คือตั้งโควต้าให้แต่ละกล้องได้นะครับ กล้องหนึ่งอยากจะให้มันเก็บเท่าไหร่อะไรพวกนี้ จริงๆก็เป็น default ไว้เลยก็ได้นะครับ ไม่งั้นเราต้องมานั่งคำนวณ เอ่อ ขั้นสูงอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องปรับอะไร ประมาณนี้สำหรับการตั้งค่า แถมให้อีกนิดนึงก็คือเรื่องของเมนูทางด้านขวานะครับ เมนูทางด้านขวาก็รูปตัว i ก็เป็นเรื่องของการรีค่าโรงงานอัปเกรดตัวเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็ไอจุดๆอันนี้ครับ ที่มีจุดวงกลมข้างในเนี่ยก็เอาไว้ดู คิว อาร์ Code ของ Hik-Connect นะครับ แล้วก็รูปกระดิ่งก็เป็นการแจ้งเตือนต่างๆ การเคลื่อนไหวเนี่ย อันนี้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดพวกไฟล์เฟิร์มแวร์กับการสำรองข้อมูลนะครับ อันสุดท้ายที่เป็นเป็นสัญลักษณ์วงกลมแล้วมีขีดตรงกลางลงมา ก็คือการปิดเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ นิดนึงจะได้เข้าใจตรงกัน ถ้าเราต้องการจะปิดเปิดเครื่องใช้หัวข้อนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันมี สาม อันให้เลือก เริ่มจากอันขวาก่อน ผมอธิบายนี้ก่อน การ reboot ก็คือการเริ่มระบบขึ้นมาใหม่ ถ้าเรากดปุ๊บ เครื่องจะ reboot ตัวเอง แค่ reboot เฉยๆนะ ไม่ได้ปิดนะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ เครื่องจะปิดนะครับ แต่ว่าวิธีการปิดของเครื่องบันทึกเนี่ยมันจะ นิดนึง คือถ้าเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ เครื่องมันจะใช้เวลา shutdown สักประมาณครึ่งนาที พอ shutdown เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเขียนว่าโอเค คุณสามารถปิดสวิตช์หรือว่าถอดปลั๊กได้ อันนี้คือการปิดเครื่องแบบถูกวิธีนะครับ เพราะว่ามันมีฮาร์ดดิสก์อยู่ในเครื่องนะครับ เขาก็เลยต้องมีการ shutdown เหมือนคอมพิวเตอร์เลย ส่วนปุ่มนี้คือการออกจากระบบนะครับ ออกจากระบบก็เหมือน logout เวลาที่เรา ป้อนรหัสผ่านแล้วเราไม่อยากให้คนอื่นมามามาเจอหน้าที่สามารถเข้าไป config ได้ก็ต้องกดปุ่มออกจากระบบนะครับ โอเค ก็จบสำหรับตัวคลิปตัวคลิปตั้งค่าอย่างละเอียดให้แล้ว ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วก็มีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบให้ ขอบคุณมากครับ